สวัสดีชาว Undawn ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับอยู่ผม Rocket ครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนทุกคนรับชุดรังสีนะครับผมอ่าชุดตัวนี้เลยนะครับผมซึ่งวิธีการหาเนี่ยหายังไงนะครับผมอ่าตอนแรกนะครับเพื่อนๆนะครับก็มาที่ราบตอนกลางนะครับผมก็คือตรงนี้ของ map เลยนะฮะที่ราบตอนกลางนะแล้วก็มาที่ด่านตะวันตกนะครับผมก็จะเป็นตรงนี้เลยนะครับที่สำคัญนะก็ต้องมีเลเวลสามสิบห้าขึ้นไปนะครับผมหรือว่าทำ quest มานะเมื่อเพื่อนๆมาตรงนี้แล้วนะครับผมก็ให้เข้าไปในตัวด่านตะวันตกได้เลยนะครับผมจะมี เอ็น พี ซี ที่ให้เรารับ quest อยู่นะฮะนี่นะครับ เอ็น พี ซี ก็จะอยู่ในบาร์ตรงนี้เลยนะครับผมนี่เราก็เดินเข้าไปได้เลยนะก็จะเป็นป้าคนนี้เลยนะฮะซึ่งมันใช้ quest เราได้เนี่ยมันจะมีอักษรเขียวๆขึ้นอยู่บนหัวนะครับผมถ้าเกิดขึ้นอักษรแบบนี้คือเราสามารถไปรับ quest ได้นะฮะจากนั้นให้เรารับ quest ที่ยายได้เลยนะครับผมก็ยายเขาจะให้ quest เรามานะครับผมหนึ่ง quest นะครับผมหลังจากนั้นเราก็ไปทำ quest ให้มันเสร็จนะครับผมหลังจากที่เราทำภารกิจเสร็จแล้วนะครับผมเราก็มาส่ง quest ได้เลยนะครับผมตอนนี้เขาก็จะให้พิมพ์เขียวมานะครับเราก็กดเรียนรู้ไปเลยนะครับผมแล้วก็เราก็จะมีแล้วเราก็จะมีหน้าต่างครับชุดตัวนี้มานะครับผมเราก็ไป craft ได้เลยนะครับผมหลังจากที่เรา craft มาแล้วนะครับผมวิธีการใส่ก็คือกดไปที่สี่เหลี่ยมข้างบนนะครับแล้วเราก็กดไปที่ตู้เสื้อผ้านะครับผมมันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมนี่เราก็กดใส่ได้เลยนะครับผมชุดตัวนี้นะครับผมจะเอาไว้ใช้กันกันรังสีตอนฝนตกนะครับผมซึ่งที่ราบตอนกลางนะครับผมเวลาฝนตกเนี่ยมันจะเป็นฝนกรดนะครับผมก็คือเราต้องใส่ชุดตัวนี้ไว้นะครับถ้าเกิดเราไม่ใส่ชุดตัวนี้เลือดเราจะลดนะครับผม